สวัสดีครับ มาพบกับการติดตั้ง Ubuntu Server นะครับ จะเป็นการติดตั้งผ่าน VirtualBox นะครับ ก่อนอื่นให้เปิดโปรแกรม VirtualBox ขึ้นมาตัวนี้นะครับ ก็จะเป็นโปรแกรมที่ใช้ในการจำลองระบบปฏิบัติการนะครับ มันก็ต้องมาที่สร้างนะครับ เราจะสร้าง host ขึ้นมานะครับ สร้าง host ขึ้นมา ผมก็จะพิมพ์ชื่อนะครับ พิมพ์ชื่อตัวจำลองขึ้นมานะครับ ผมจะพิมพ์ว่า Ubuntu Server นะครับ Ubuntu Server สองพันยี่สิบสอง นะครับ คือตั้งชื่อตัว VirtualBox นะครับ จากนั้นเลือกไดรฟ์ที่ต้องการเก็บข้อมูลนะครับ จะไว้ที่ไดรฟ์ D นะครับ ผมเก็บไว้ที่ไดรฟ์ D ใน Backup นะครับ ไว้ที่ วี เอ็ม นะฮะ จากนั้นก็คลิกปุ่มถัดไปนะครับ ขนาดของหน่วยความจำนะครับ ผมจะใช้ประมาณสักประมาณ สามจิกนะครับ ถัดไปนะครับ ตรงนี้ก็ใช้สร้างดิสเสมือนขึ้นมาใหม่นะครับ สร้างเลยนะครับ ชนิดของไฟล์ฮาร์ดดิสก์ตรงนี้ก็เป็น วี ดี ไอ นะครับ ตรงนี้ผมคลิกถัดไปเลยนะครับ โอเค ตรงนี้ก็ถัดไปนะครับ ขนาดพื้นที่ดิสก์นะครับ ให้ใช้สัก สามสิบ จิกนะครับ ผมกันพื้นที่ไว้ประมาณ สามสิบ จิก แล้วก็คลิกปุ่มสร้างนะครับ จากมันก็จะได้เป็น Virtual Host ขึ้นมานะครับ ชื่อ Ubuntu Server สองพันยี่สิบสอง นะครับ จากนั้นไปที่ตั้งค่านะครับ ตั้งค่า ในเครื่องนี้ผมจำลองจากโน้ตบุ๊กนะครับ ที่เชื่อมต่อกับ Wi-Fi นะครับ มาที่หน่วยเก็บข้อมูลนะครับ จะเจอกับ ไอ ดี อี Disk นะครับ ตัวนี้จะมีเป็นค่าว่างอยู่นะครับ ให้เลือกนะครับ เลือก Image ของระบบปฏิบัติการ Ubuntu Server ที่เราไปดาวน์โหลดมานะครับ ตัวนี้นะครับ เลือกเข้ามา เห็นไหมครับ ผมจะเป็น ของผมจะเป็น Ubuntu สองสองจุดศูนย์สี่ นะครับ Live Server เอ เอ็ม ดี หกสิบสี่ นะครับ ตัวนี้นะครับ คลิก Open เลยนะครับ จากนั้นเครือข่ายนะครับ เครือข่ายตรงนี้ เนื่องจากว่าโน้ตบุ๊ก เชื่อมต่อกับ Wi-Fi นะครับ แต่เราต้องการรีโมทเข้ามาที่ตัว VirtualBox ด้วย เราก็ให้เลือกตรงนี้นะครับ ให้เป็น แบบแบบ bridge นะครับ วงจรแผงวงจรแบบ bridge นะครับ จากนั้นก็ตกลงนะครับ ตกลง เสร็จแล้วนะครับ มาเริ่มติดตั้งกันนะครับ โดยการคลิกที่ เริ่มตรงนี้นะครับ รอสักครู่นะครับ ก็จะเปิด เปิดหน้าต่างขึ้นมานะครับ ผมขอขยายจอนะครับ หน้าต่างนี้นะครับ ก็กดลูกศรเลื่อนขึ้น ขึ้นลงนะครับ อันอันบนสุดจะเป็นการติดตั้งนะครับ ติดตั้งเลยนะครับ อันล่างจะเป็นการ test memory ผมก็ใช้อันบนสุดนะครับ เลือกอันบนสุด แล้วก็กดปุ่ม Enter นะครับ รอสักครู่นะครับ เมื่อระบบ โหลด service ต่างๆ จาก Image Disk แล้วนะครับ ก็จะให้เราเลือกภาษา ตรงนี้ให้เลือกเป็น English ยู เค นะครับ แล้วก็กดปุ่ม Enter นะครับ ตรงนี้สำคัญนะครับ มันจะขึ้นคำว่ามีให้เลือกอยู่ สาม เมนูนะครับ มี Update The New Install นะครับ แล้วก็ Continue without Update แล้วก็ Back ตรงนี้ให้เลือก Continue without Update นะครับ เราจะยังไม่อัปเดตนะครับ Enter ไปก่อนนะครับ ภาษานะครับ ภาษาของ ของแป้นพิมพ์นะครับ ตรงนี้เราไม่ต้องเลือกอะไรนะครับ กด Enter นะครับ มันจะมีให้เลือก Back กับ เลือก Done นะครับ ตรงนี้นะครับ ก็ Enter เลยนะครับ ผมจะเลือกตรงนี้ก็เช่นเดียวกันนะครับ เพราะว่ามันถูกเลือกให้เป็น Ubuntu Server นะครับ กด Enter เลยนะครับ มาตรงนี้สำคัญแล้วนะครับ จะสังเกตว่า ระบบมันก็จะโหลด โหลดหมายเลข ไอ พี address จากตัว Wi-Fi จากเราเตอร์ Wi-Fi มานะครับ เนื่องจากว่าเรา connect เป็นรูปแบบของ Bridge นะครับ ตรงนี้ก็จะโหลดได้ ไอ พี มา หนึ่ง เก้า สอง ดอท หนึ่ง หก แปด ดอท หนึ่ง ดอท หนึ่ง สอง เก้า นะครับ กด Enter เลยนะครับ มันเลือกอยู่แล้ว ในส่วนของ Proxy นะครับ ตรงนี้ก็กด Enter เลยนะครับ ในส่วนของ Mirror Address นะครับ ตรงนี้ก็กดปุ่ม Enter เลยนะครับ เพราะว่าเส้นทางในการติดตั้งอัปเกรดต่างๆ Ubuntu เขาเลือกให้แล้วนะครับ กด Enter นะครับ ตรงนี้เช่นเดียวกันนะครับ ตรงนี้ก็เลือกข้างล่างนะครับ กดปุ่มแท็บนะครับ กดไปเรื่อยๆ ขึ้นมาที่เลือกที่ Done แล้วก็กดปุ่ม Enter เลยนะครับตรงนี้เช่นเดียวกันนะครับ เกี่ยวกับการแบ่ง partition ต่างๆนะครับ เราก็กด Done แล้วก็ Enter เลยนะครับตรงนี้ระบบเขาแจ้งนะครับ ในการ confirm disk ตรงนี้ก็กด continue นะครับ เลือก continue ข้างล่างนะครับ แล้วก็กดปุ่ม enter นะครับอ่านี่สำคัญแล้วนะครับ Ubuntu นี่จะเป็นอะไรที่รักษา มีระบบรักษาความปลอดภัยที่ที่เขาจะยังไม่ให้เราเข้า root นะครับ เพราะฉะนั้น user ที่เราจะใส่นะครับ ให้ใส่เป็นชื่อเดียวกันเลยนะครับหรือบางท่านอาจจะใส่เป็นแอดมินก็ได้ในที่นี้ผมใส่เป็นคำว่า server นะครับ S E R V E R นะครับ your name เป็น server นะครับ แล้วก็กดปุ่ม tab นะครับ your server name ก็เช่นเดียวกันนะครับ ใช้คำว่า server อ่าอ่า user name ตรงนี้ก็เช่นเดียวกันนะครับ ผมใช้คำว่า server สามชื่อนี้เหมือนกันหมดเลยนะครับอ่า password นะครับ ก็หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก ไปเลยนะครับ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก ตั้งให้มันจำง่ายๆนะครับ จากนั้นกดปุ่มแท็บนะครับ คลิกปุ่ม Done เลยนะครับอ่า enter มา ในส่วนของ install Open S S H server ตรงนี้เราเลือกด้วยนะครับ เลือกเลือกไว้ด้วย เพื่อที่เราจะใช้ในการรีโมทจากคอมพิวเตอร์เราจากเดสก์ท็อปคอมพิวเตอร์เราเนี่ยเข้าไปหาเซิร์ฟเวอร์นะครับจากนั้นกดปุ่มแท็บนะครับ กดไปเรื่อยๆนะครับ แล้วก็เลือกปุ่ม Done นะครับ Enter นะครับตรงนี้ก็ยังไม่ต้องเลือกอะไรนะครับ กดปุ่มแท็บไปที่ Done แล้วกดปุ่ม Enter เลยนะครับรอสักครู่นะครับ ระบบจะทำการรวบรวมไฟล์แล้วก็ติดตั้งไฟล์ก่อนนะครับ ครับในขั้นตอนนี้จะเป็นการอัปเกรดตัวตัวแพ็กเกจไฟล์ต่างๆนะครับ ในระหว่างที่ทำการติดตั้งนะครับ ระบบก็จะมีการอัปเกรดไฟล์ไปด้วยนะครับ เมื่ออัปเกรดเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็สังเกตนะครับว่า กดแท็บข้างล่างตรงนี้นะครับ จะมีคำว่า reboot now นั่นหมายความว่าติดตั้งเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ จากนั้นก็คลิก กดปุ่ม enter ได้เลยนะครับ เพื่อที่ทำการ reboot ระบบนะครับ ติดตั้งเรียบร้อยแล้วนะครับ นั่นก็จะขึ้นคำว่า fail unmount ซี ดี ROM นั่นหมายความว่าระบบ ได้นำ ซี ดี ROM ที่เป็น image disk ของ Ubuntu Server ออกออกเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ดังนั้นเราก็ปิดปิดระบบตรงนี้นะครับ ปิดระบบนะครับ แล้วก็ สตาร์ทขึ้นมาใหม่ก็เป็นอันใช้งานได้นะครับ ในไฟล์ที่เป็นการจำลองนะครับ ส่วนเรื่องของการ config server นะครับ ก็ เดี๋ยวมาพบกันต่อในคลิปถัดไปนะครับ คลิปนี้เป็นเพียงแค่ การ จำลองเครื่องจาก ตัว VirtualBox นะครับ สำหรับคลิปวิดีโอถัดไปนะครับ ในคลิปหน้าก็จะเป็นการ config ค่าต่างๆของเว็บเซิร์ฟเวอร์นะครับ ในการบริหารจัดการเซิร์ฟเวอร์ Ubuntu นะครับ ให้สามารถที่จะใช้งานได้หลายๆอย่างนะครับ แม้กระทั่งตัว พี เอช พี Multi Version นะครับ ก็สามารถ ติดตั้งได้นะครับ โปรดติดตามในคลิปหน้าครับสำหรับคลิปนี้ก็จบไว้เพียงเท่านี้ครับ สวัสดีครับ